ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดมีภารกิจสำคัญ ดังนี้ 1. ภารกิจให้บริการงานทะเบียนและบัตร 2. ภารกิจด้านการให้บริการด้านการอนุญาตทางปกครอง 3. ภารกิจด้านการอำนวยความเป็นธรรม ในปัจจุบันมีนายวิเชียรสุดาทิพย์ดำรงตำแหน่งนายอำเภอเมืองร้อยเอ็ดได้มีการสำรวจความต้องการความพึงพอใจของประชาชนในพื้นที่มาวิเคราะห์ประกอบการพัฒนาการบริการ เพื่อให้ประชาชนที่มาติดต่อเกิดความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย โดยได้มีการยกระดับการบริการแบ่งเป็น 2 มิติ ดังนี้ ด้านกายภาพ 1. เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่พักเที่ยง ณ อาคารที่ว่าการอำเภอเมืองร้อยเอ็ด และเปิดให้บริการจุดเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ณ ศูนย์การค้าโรบินสันร้อยเอ็ด ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 น.ถึง 17 น.โดยไม่พักเที่ยง และทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 11 น.ถึง 17 น.โดยไม่พักเที่ยง 2. ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดมีบริการรถเข้าถึงทั้งรถโดยสารสาธารณะและรถจักรยานยนต์รับจ้าง 3. มีป้ายสัญลักษณ์แสดงถึงจุดบริการอย่างชัดเจนเข้าถึงง่าย 4. มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีทางลาดสำหรับรถเข็น มีที่ว่างใต้เคาน์เตอร์ให้รถเข็นคนพิการสามารถเข้าได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ 5. มีการออกแบบผังงานและระบบให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน มีความโปร่งโล่งสบาย ไม่มีความแออัดเพื่อให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว โดยคำนึงถึงลักษณะและปริมาณงานที่ให้บริการ 6. จัดให้มีป้ายผู้รับผิดชอบ รูปถ่าย เบอร์โทรติดต่อ แสดงให้เห็นณจุดให้บริการอย่างชัดเจน 7. ขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับและออกแบบการจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว 8. ในจุดที่สำคัญหรืออันตรายมีการออกแบบหรือจัดให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนตามหลักสากลทั้งขณะยืนหรือรถล้อเลื่อน 9. มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตรายและไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ 10. มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ มีจุดบริการน้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอ และฟรี Wi-Fi 11. จัดให้มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ 12. มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม สะดวกเข้าถึงง่าย 13. มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น คัดกรองผู้รับบริการ ให้คำปรึกษาในการขอรับบริการ หรือช่วยเตรียมเอกสารกรอกแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการและลดระยะเวลารอคอย 14. มีจุดประเมินความพึงพอใจในรูปแบบที่ง่าย สะดวกต่อผู้ใช้บริการ 15. มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ ด้านคุณภาพ จัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ออกแบบอาคารและสถานที่ให้มีอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยกเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามแนวคิดอารยสถาปัตย์ มีการสำรวจเพื่อให้ทราบความต้องการ หรือปัญหาในการให้บริการ กลุ่มเป้าหมายในแต่ละพื้นที่ให้บริการ เพื่อนำมาออกแบบการให้บริการ และแก้ไขปัญหาการให้บริการ นำผลการสำรวจมาวิเคราะห์ เพื่อนำไปใช้ในการออกแบบระบบการให้บริการ มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบติดตามสถานะผู้รับบริการ ตลอดจนสร้างความเข้าใจและสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ให้เจ้าหน้าที่ ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็น และจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมในการให้บริการในช่วงพักรับประทานอาหาร หรือช่วงเวลาที่มีผู้รับบริการจำนวนมาก มีการสร้างสิ่งจูงใจ แก่บุคลากรปฏิบัติงาน นอกเหนือจากการประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือนตามปกติ มีการเพิ่มศักยภาพ และทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดมีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการประชาชนให้มีความสะดวกเข้าถึงง่าย ด้วยบริการที่รวดเร็ว ศูนย์การค้าโรบินสันร้อยเอ็ดเปิดให้บริการทุกวันเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ไม่สามารถมารับบริการในช่วงเวลาราชการได้ การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างรวดเร็ว เช่น การถ่ายบัตรประชาชนนอกพื้นที่ การลงพื้นที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
ปกครองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด มีความมุ่งมั่นในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชน โดยให้บริการที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย มีความเสมอภาค บุคลากรมีความสุขต่อการให้บริการกับพี่น้องประชาชน และพร้อมจะพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่องครับ